สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเก็บพริกค่ะ ที่เราปลูกเองนะคะ ไปประกอบอาหารค่ะ ดูสิคะ ดกมากๆเลยค่ะ ต้นเล็กๆนะคะ สูงประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะคะ แต่ผลดกนะคะ ดกทุกกิ่งเลยค่ะ กิ่งแทบหักเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะว่าหนึ่งต้นนะคะ จะได้พริกเยอะหรือเปล่านะคะ ต้นนี้นะคะยังเขียวอยู่เลยค่ะ ถ้าต้องการตำน้ำพริกนะคะ สีเขียวนะคะ หรือว่าไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็สามารถเก็บไปได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเก็บเฉพาะลูกสีแดงค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บต้นต่อไปกันเลยค่ะ ปลูกพริกนะคะ สี่ห้าต้นนะคะ ก็สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ ช่วยให้ลดค่าใช้จ่ายนะคะ นี่นะคะ คุมฟางค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูต้นต่อไปกันค่ะ นี่คือแปลงดินนะคะ ต้นมะละกอค่ะ พริกเก็บสดๆจากต้นนี้นะคะ จะหอมมากๆเลยค่ะ เอาไปตำส้มตำนะคะ ก็จะชูรสนะคะ ให้ส้มตำนะคะ อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าพริกจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ พริกปลอดสารเคมีนะคะ ปลูกเองค่ะ ใช้เฉพาะปุ๋ยคอกนะคะ ในการดูแลแล้วก็หมักดินก่อนปลูกค่ะ พริกนะคะมีวิตามินซีนะคะ มีสารอาหารมากมายที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ นี่สิคะ เก็บพริกได้เยอะเลยค่ะ ตำส้มตำได้หลายมื้อเลยนะคะ ตำน้ำพริกได้หลายมื้อเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ สวยมากๆเลยค่ะ ปลูกพริกไว้ทานเองนะคะ ปลูกปลูกพืชผักนะคะ ไว้ทานเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ